มาพบกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit คันใหญ่คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับโอดี้ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้โอ๊ตมีรถนะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แต่ง body kit คันใหญ่ๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคาค่าตัวนะคะ ตัวจะเป็นตัวเริ่มต้น สี่ ประตูนะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล Plus ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ราคานี้ไม่รวมชุดแต่งนะคะ แต่งยังไงให้ดูเหมือนรถราคา สิบ ล้านนะคะ ก็คันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit นะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะคะขาทรงเชลบี้นะคะ ระบายอากาศตรงนี้เลยค่ะ หล่อๆมากเลยค่ะคันนี้ ถัดลงมานะคะจะเป็นกระจังหน้า Body Kit นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ เป็นสัญลักษณ์ Ford นะคะ สีดำตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้หล่อมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ mini light สามจุดนะคะ ไฟสีส้มแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นชุดแต่ง body kit นำเข้าเลยนะคะ ถัดลงมาของไฟนะคะ จะเป็นไฟวีแลนนะคะ นี่ก็คือนำเข้าเหมือนกันนะคะ แต่มาประกอบด้วยฝีมือคนไทยนั่นเองค่ะ ไฟวิ่งไฟแบบนี้นะคะเนาะ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกห้าดวงเลยนะคะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะคะ เป็นไฟวีแลนนั่นเองห้าดวงนะคะ body kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเขานะ ถัดมาด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเจอซุ้มล้อแบบนี้เลยค่ะ เป็นเซตของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ รถคันนี้ยกระดับขึ้นสองนิ้วนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับใส่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ยางโตๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็ก L Vampire นะ ออฟเซ็ตลึกของเขาอยู่ที่ สี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เป็นลายก้านวายนะคะ แล้วก็เป็นสีดำตัดด้วยขีบสีเงินแบบนี้หล่อมากๆเลยค่ะซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แอล ที ค่ะ แนะนำเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกล้อแม็กใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ถัดมาด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็ กันสาดโอติดตั้งพร้อมแล้วนะคะ ฟิล์มสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยนะคะ หกสิบ แปดสิบ ค่ะ นี่เลยแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ของเขานี่เป็นสติกเกอร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit แบบนี้เลยค่ะ เรียบหรูดูดีในสไตล์รถยุโรปนั่นเองนะคะ ถัดมาด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะเจอนี่เลย เขาก็ตี body ออกถึง สาม มิลเลยนะคะ จะเป็นไฟ full วีแลนนะคะ เป็นไฟ Full แอล อี ดี วี แลนนั่นเองนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็น body kit นั่นเอง เป็นสัญลักษณ์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำตัดด้วยขีบสีแดงแบบนี้หล่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ลายลิขสิทธิ์ของเขานะคะ จะเป็น เอส เค Body Kit นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่าแต่งแบบไหนแนวไหนสามารถสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หรือทักเพจ โอ๊ตดี้ Fordเกษตรนวมินทร์ย้ำนะคะ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หรือทักเพจ โอ๊ตดี้ Fordเกษตรนวมินทร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตดี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ